สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวชุดนอนนาโซล่าเซลล์นะคะ ตัวนี้เป็นชุดแผงวงจรอินเวอร์เตอร์พันวัตต์นะคะ โมดิฟาย peak power อยู่ที่ สองพัน วัตต์นะคะ ตัวนี้พ่วงกับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์เป็นแบตดีฟไซเคิลมาตรฐานโรงงานญี่ปุ่นนะคะ ต่อเข้ากับแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะคะ ชุดนี้ จะมาทดลองนะคะว่าสามารถใช้อะไรได้บ้าง อันนี้พ่วงแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เบรกเกอร์ขึ้นค่ะ แล้วก็เปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ อันนี้จะเป็นปลั๊กพัดลม เอ ซี นะคะ นี่ค่ะ ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ charger ตัวนี้ช่อง ยู เอส บี จะอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ลองเสียบชาร์จลำโพงบลูทูธนะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ
The Bluetooth device is ready to pair.
อันนี้จะเป็นไฟ เอ ซี ค่ะ เสียบปุ๊บ ไฟติดนะคะ ชุดนี้จะสามารถใช้หลอดไฟพัดลมแล้วก็ทีวีได้นะคะ ในชุดจะประกอบไปด้วยหลอดไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบ วัตต์แบบนี้นะคะ สองหลอด จะได้ตัวนี้ไปสองหลอดนะคะ แล้วก็ หลอดไล่ยุง ตัวนี้จะเป็นแบบคีบแบตเตอรี่นะคะ เอามาคีบกับแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เลย อันนี้จะเป็นหลอดไล่ยุงแสงสีส้มนะคะ สามารถไล่ยุงได้จริง แล้วก็ จะให้พัดลม สิบสอง โวลต์ไปด้วยค่ะ ตัวนี้ ถ้าใช้พัดลม สิบสอง โวลต์จะประหยัดแบตเตอรี่กว่าใช้พัดลม เอ ซี นะคะ เปิดใช้งานพร้อมกันได้นะคะ ในชุดนี้จะได้ทีวีกับจานดาวเทียมไปด้วยนะคะ จะเป็นทีวีจอแบนค่ะ เดี๋ยวจะลองคีบหลอดไล่ยุงให้ดูนะคะ ให้ดูแสงของเขา คีบแบตเตอรี่คีบซ้อนกันได้เลยนะคะ มาถึง นี่ หลอดไล่ยุงหัวมี่นะคะ แสงก็จะส้มประมาณนี้เลย ตัวนี้แถมให้ฟรีๆไปในชุดนี้เลยนะคะ สองหมื่นสองพัน นี่พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ครบชุดเลย เดินไฟให้สามจุดรับประกันหนึ่งปีค่ะ